สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับป้อนะครับ วันนี้อยู่ที่เดิมเลย WSN clinic นะครับ วันนี้นะครับ ป้อมีปัญหาเรื่องริ้วรอยครับ ก็เลยว่าจะมาให้คุณหมอเนี่ยเติม Botox ให้ แล้วก็จะมาทำทรีทเมนต์หน้าใสกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปติดตามรับชมกันไปเลย ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห รู้สึกว่าหน้าเนี่ยเนียนใสขึ้นมากเลยครับ แล้วก็เรื่องริ้วรอยนะครับ ดูลดลงแบบอย่างเห็นได้ชัดเลย ยังไงฝากด้วยนะครับที่ WSN clinic นะครับ มาทำกันเยอะๆนะครับ บ๊ายบาย